สวัสดีครับผม Mister Flower ครับผม อันนี้อยู่หน้าบ้าน <laughs> พิทูเนีย จะทำตอนสุดท้ายแล้วครับผมเพราะว่าไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่ คงไม่ชอบปลูกกัน แต่ปลูกแล้วมันถ้าคุณได้ปลูกคุณจะรู้สึกว่าโอ้มันสวยงาม มันปลูกง่ายตั้งใจฟังหน่อยนะครับ <laughs> เราตั้งใจฟังตั้งใจเรียนรู้ ก็จะปลูกได้สวยอย่าง Mister Flower ครับผม จะปลูกลงกระถางยาวๆอย่างนี้ไว้หน้าบ้านจะใส่รูปหัวคน ก็ดูสวยงามอะครับผม อตอนนี้ฝึกให้ทนแดด แบบแดดจัดจัดทนแดดทนฝนได้แล้วล่ะครับผม ไม่ยากครับเดี๋ยวมีวิธี ตาม Mister Flower มาก่อนอื่นขอเก็บกระถางแขวนก่อนนะครับ โอ้ แข็งแรง ยิ่งตากแดดจัดๆ หกถึงแปด ชั่วโมง ยิ่งดอกสวย แข็งแรงมากเลยครับผมตายยาก อ่ะวางตรงนี้ก่อน มา นี่ก็ชุดหนึ่ง สวยงาม โอ้เรียงหน้าบ้านเลยครับผม ส่วนนี้กำลังหนุ่มเลยอ้อๆเลยครับผมตัดแต่งเรื่อยๆครับผมเด็ดยอดเด็ดยอดเพื่อลดฮอร์โมนออกซินออก ให้ไปทำงานที่รากแล้วก็ให้ฮอร์โมนไคโตไทซิน แตก ทำงานแตกพุ่มสวยๆครับผมยิ่งแตกพุ่มเยอะก็ยิ่งดอกเยอะอย่าลืมปุ๋ยด้วยนะครับผมที่แนะนำไป อีกกระถางหนึ่ง ตอนนี้ก็กำลังแตกพุ่มสวยครับ สีสวยด้วย อ้อหนัก เอาไปวาง <laughs> ส่วนพวกนี้ ลงไปด้วยคุณนายแหวนเพชรครับผม สักประมาณเดือนหนึ่งก็จะน่าแตกพุ่มสวยดอกสีแดงเหมือนสตรอเบอรี่เต็ม ประทาไปด้วย พิทูเนีย <laughs> แล้วก็มี นู่นไม่ได้เอามาโชว์ เวอร์บิน่าอากิล่า อากิเลล่า อาเกรียอาเกรียครับผมสีแดงสดใส เดี๋ยวคลิปต่อไปจะแนะนำการปลูกที่ง่ายมากเลยครับผม เดี๋ยวตามไปดูข้างใน ส่วน ในนี้ก็จะเป็นพันธุ์ พิทูเนียสายพันธุ์ตั้งตรงครับผม ดอกใหญ่ ผสมเข้าไปเลย สองต้นสามต้นสี่ต้นก็ได้ครับผมเพราะว่าแตกพุ่มช้าดอกใหญ่ไม่เหมือนพันธุ์เวฟอะครับผมพันธุ์เวฟจะเลื้อยแต่พันธุ์นี้เดี๋ยวสักพักจะเต็มไปด้วย สีม่วง <laughs> สี สารพัดสีครับยังเพาะเมล็ดอีกอยู่อีกมากมายเดี๋ยวตามไปดู แต่ที่ให้ดูก่อนเยอะแยะหมดเลยโอ้ย พิทูเนียพิทูเนีย กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเลยครับผม อู้ สวยนี่ฮะใส่กระถางเล็กอย่างนี้ก็ได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เลื้อย ที่เขาขายมาเป็นพันเวฟก็กระถางแปดนิ้วขนาดนี้ครับผม ซึ่งมันไม่ค่อยสวยมันชอบหัก แต่เนี้ยใส่พันดอกใหญ่เข้าไปเนี่ยจะเดี๋ยวมันจะดีสวยกว่านี้อีก ส่วนพวกนี้ ระยะนี้ครับผม เริ่มออกแดดจัดได้เลยครับผม เอาไปเลยครับวันนี้ไปแปด แดดช่วงเช้า พรุ่งนี้ ช่วงเช้าก็คือถึงสิบเอ็ดโมงพรุ่งนี้รอเข้าไป สักบ่ายสอง วันที่สามเต็มวันเลยครับแปดชั่วโมงเลยครับ เราจะทนแดดทนฝนมากครับผมแล้วก็ต้นจะแข็งแรงสมบูรณ์ได้แดดเต็มที่นะครับผม เนี่ยฮะต้นไซส์ขนาดนี้ครับผม วาง เยอะแยะ คือไซส์ขนาดนี้ก็ เริ่มออกแดดได้แล้วครับผม ไอแดดจัดๆเลย <laughs> เต็มวันไปเลยครับผมจะโตเร็วมาก ปุ๋ยที่ใช้ ช่วงนี้ก็คือ สิบหก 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 สิบหกได้เลยครับผมหรือสิบห้า สิบห้า สิบห้าก็ได้ครับผม แต่อย่าลืม ผสมธาตุรองเข้าไปด้วยครับธาตุรองนี่ก็สำคัญสำคัญที่สุดหรอกครับผม ก็สำคัญทุกธาตุแหละแต่ว่าธาตุหลักก็คือไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่ขาดไม่ได้เลยครับผมแต่เราก็จะผสม ละลายน้ำเข้าไปอีกคือปุ๋ยธาตุรองครับผม ก็คือพวก แคลเซียมแคลเซียมที่สำคัญมากเลยครับผม ลำต้นแข็งแรงเป็นผนังเซลล์ของของลำต้นนะครับผม ในผลไม้เนี่ย ถ้าขาดแคลเซียมไปเนี่ยผลไม้จะเปลือกบางมากครับเก็บได้ไม่นาน เช่นถ้าเป็นแอปเปิลเนี่ย ถ้าใส่แคลเซียมเข้าไป ที่เหมาะสมเยอะหน่อยก็จะทำให้แอปเปิลนี่อยู่เก็บได้นานมากครับผมผิวหนา สำหรับไม้ดอกเราเนี่ยถ้าขาดแคลเซียมโบรอนแคลเซียม แมกนีเซียมกำมะถันโบรอนเนี่ยสี่ตัวเนี่ยสำคัญครับจะทำให้กิ่งก้านนี่แข็งแรงแมลงกัดไม่เข้าครับผม เวลาจะมาเด็ด เด็ดยอดเหนียวมากเลยครับผม ต้องอย่าขาดนะครับผมใส่อาทิตย์ละครั้ง ผสมน้ำกับปุ๋ยลงไปเลยครับผมตรงนี้ออกแดดได้แล้วครับกำลังน่ารัก แล้วก็พิทูเนีย ก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งครับผม อันนี้จะเลี้ยงยากหน่อยนึง <laughs> ไม่ค่อยมีเมล็ดขาย เป็นพันธุ์ พิทูเนีย double flower หรือว่าดอกซ้อนนะครับผม อันนี้กำลังเล็กอยู่ พยายามเลี้ยงให้ตากแดด ตอนนี้ทนแดดได้แล้วครับผม แต่ก่อนนี้ไม่ไหวแล้วครับ <laughs> ใช้เวลานานเหมือนกัน กว่าจะทนแดดเนี่ยก็ เป็นอาทิตย์นะครับผม ถึงจะเอาอยู่ แต่ว่าดอกสวยครับ เป็นดอกซ้อน ตอนนี้ดอกเล็กมาก อ่ะ นี่ก็สีชมพู ดอกใหญ่ มันตั้นตรง เวลาไปสักพักหนึ่งก็ตัดยอด เด็ดยอด เด็ดยอด ให้แตกพุ่มที่สวยอะครับผม มีเยอะ หลายๆไซส์ หลายๆกระถาง กระถางแบบนี้ก็ใช้รอบแขนก็ได้ครับผม ไปดูอีก มีอีกเยอะ พิทูเนีย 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 อันนู้นเป็นเวอร์เวล่าเกลีย เวอร์บิน่า ก็ใช้กระถางแขนก็ได้ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปแนะนำไปเรื่อยๆครับผม เต็มสวนไปหมดเลย <laughs> ต้นไม้ชอบปลูกครับผม เดี๋ยวตามไปดู อีกทุกๆมุม แล้วก็จะแนะนำไปเรื่อยครับ อ๋อ ลูเบเกีย ทานตะวัน ก็เริ่มแตกดอกขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ประมาณสักสิบดอก ดอกนี้ก็จะเริ่มโทรม เอาเมล็ดพันธุ์ยังไม่ตัดทิ้ง วันนี้ก็เป็นลูเบเกีย หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ <laughs> กำลังดอก จะใส่ มันมีเยอะ ใส่สามต้นไปเลย พันเลื้อยนี่แหละ <laughs> ลองดู ใส่กระถางมันแบนนะครับผม เพราะมันเลื้อยมาจะได้ไม่หัก วันนี้ก็จะเป็นพวกแขวน จากนั้นเป็นวีน่าเกลีย สักพักฉากก็จะเป็นสีแดงหมด ด้วยเวอร์บิน่าเกลีย นี่ครับ กระถางแขวนเลย แขวนเลย มีหลายสายพันธุ์ แขวนได้ทุกสายพันธุ์ ตามไป อีกมุม มุมนี้ก็พิทูเนียเลื้อยเหมือนกันนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้ใส่ลวดแขน ไม่มีที่แขน ตรงนี้มันแสงแดดแค่ สี่ชั่วโมง ก็ต้องย้ายไป ชอบแสงแดดเต็มวันก็เอาเต็มเต็มวันนะครับผม แต่มันไม่มีที่วางแล้ว มันก็เลยไม่ค่อยดอกครับผม แต่ก็ดอกอยู่ครับผม ดอกเรื่อยๆเหมือนกัน ใส่กระถางมันแบนนะครับผม ส่วนพวกนี้ก็ ไว้แขวน แขวน แขวน แขวนไหนก็ได้ นี่ก็เหมือนกัน พิทูเนีย แล้วก็นี่จะเป็น ไวโอลา โอ้ ต้องไปศึกษาเรียนใหม่ครับไวไวโอลาเนี่ย ไม่รู้เป็นโรคอะไร หลายๆต้น เราต้องเรียนรู้ เราไม่เคยปลูก ใส่ปุ๋ยก็แตกต่างกันนะครับผม ใส่มากไปก็ใบไหม้ตาย ใส่ไม่ถูกสูตร ก็ก็ตายอะครับผมแดดแสงแดดอุณหภูมิไม่เหมาะสมก็ตายครับผม เพราะว่าเขามาจากฤดูหนาว อุณหภูมิที่เหมาะสมไม่เกินยี่สิบนะครับผมที่เหลือรอดมาก็รอดแร่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะไปเรียนรู้ใหม่ เดือนหน้าเดือนมกราปลายมกรา Mister Flower จะขึ้นไป ถูกรับเชิญไปที่บริษัทเอกไอโก ไปโชว์ตัวไปปลูกดอกไม้อีก <laughs> เอฟ ซี ที่เชียงใหม่ฝากด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยที่เอกาไอโกครับผม เดี๋ยวตามไปดูอีกครับผม โอเคครับเป็นนี่เป็นมุมสุดท้ายครับผมที่ Mister Flower จะแนะนำขั้นตอนสำคัญ ในการปลูกพิทูเนียต้องเพาะเมล็ดก่อนครับผม ก่อนอื่นก็ต้องมีซุ้มนะครับผม เรียกว่าโรงเรือนขนาดเล็กหรือว่าอะไรก็ได้ถ้าไม่มีก็ใช้สแลนกรองแสงสัก แปดสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึงสี่ด้าน ถ้ามีดีหน่อยก็ซื้อโรงเรือนแบบนี้สำเร็จรูปที่ Lazada มีขายครับผมประมาณสัก สามพันสองร้อย แถมมาพลาสติกแต่ว่าไอ้กรองแสงนี่จะไม่มีครับผม เอามา คลิปก่อนนู้นหว่านเมล็ดลงไปก็จะได้โตขึ้นเรื่อยๆครับผมยังแซะไม่ได้ นี่นี่หว่านพร้อมคลิปก็โตงอกทำไมมันจะไม่งอก <laughs> Mister Flower ไม่เข้าใจใครที่เพาะเมล็ด มันงอกง่ายและปลูกง่ายที่สุดในสามโลกแล้วครับผมพิทูเนีย นี่ฮะ อันนี้จะแซะแซะได้ไหมก็ได้ครับผม มา Mister Flower พาแซะ ดีที่สุดคือ peat moss ครับผม อันนี้มันใหญ่ไปมันเปลือง ต้องใส่ถาดเล็กๆแบบนี้ จะจะ จะ เจริญเติบโตได้ดีกว่าครับผมไม่เปลืองด้วย แต่ถ้าแซะมันก็จะมีแค่นี้ครับผมจอดลมเล็กๆแซะมาตอนต้นใหญ่นะครับ นี่ฮะต้นกล้าอย่าให้รากขาดนะครับผมอันนี้ Mister Flower ทำโชว์ให้ดูค่อยๆ ใจเย็นๆนี่ครับ ได้แล้วครับต้นหนึ่ง ในนี้มีกี่ต้น <laughs> สามถึงสี่ร้อยต้น <laughs> นี่ด้วย นี่ครับ กันนี่อีกโอ้ยเยอะแยะ เป็นพันต้นมั้งปลูกไหวป่ะอันนี้เป็นพันเลื้อยอะครับผม ตัวนี้ก็หว่านลงไปอีก พวกนี้งอก เดือนหนึ่ง เดือนที่สองเอาเข้าไปอีกหว่านลงไปอีก <laughs> อย่ากลัว หรือจะ นี่ฮะ ก็พร้อมแซะแล้วครับผม พร้อมปลูกแล้วให้โตกว่านี้ก็ได้ครับผมแต่สัก สี่ห้าคู่ก่อนก็ได้ครับผม นี่ฮะ โอ้พิทูเนียพิทูเนียพิทูเนีย ปลูกไงไหว อันนี้เป็นพันธุ์ตั้งตรงครับผมนี่นี่พันธุ์ตั้งตรง แล้วพันธุ์เลื้อยก็จะอยู่ในนี้ผสมผสานเอาทุกสายพันธุ์ล่ะครับผม อ พอสักพัก ย้ายกระถางมาก็จะได้ต้นขนาดนี้ครับผมพร้อมย้ายกระถางใส่กระถางใหญ่ขึ้น พยายามขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม ให้แข็งแรงก่อนไม่ใช่เอาไปตากแดดเลย มันจะทนไม่ไหวครับผม นี่ก็เหมือนกันครับผมพิทูเนีย ซุ้มเพาะเมล็ด <laughs> โอเคครับผมถ้าใครดูมาถึงจุดนี้ได้ขอบคุณมากครับผม <laughs> ส่วนใหญ่จะดูกันไม่จบแล้วคลิปก็ไม่ไปไหนยอดวิวก็อยู่ ไม่ถึงพันไม่ถึงพันต้นๆ <laughs> ก็เริ่มท้อใจ ก็อยากให้ปลูกกันจริงๆครับพิทูเนียเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากครับผมมีปัญหาอะไร add add ไลน์มา ส่งรูปมาให้ดูที่มันมีปัญหาอยู่ตรงไหน <laughs> Mister Flower จะ บอกให้ทุกขั้นตอนนะครับผม แล้วมันเป็น ต้นไม้ที่สวยงามช่วงนี้ก็เหมาะแล้วครับพฤศจิกาธันวามกรา กุมภาเนี่ยแดดอ่อนๆแต่มันก็ร้อนอยู่อะตอนนี้ <laughs> โอเคครับผม คงจบแค่นี้สำหรับพิทูเนีย คงจะทำไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับผมยังไม่หยุดหรอกครับผมแต่ขอกำลังใจด้วยครับผมฝากดูโฆษณาด้วยเพื่อเป็นต้นทุนในการซื้อปุ๋ย <laughs> ขอบคุณมากครับที่รับชม Mister Flower ครับ